โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นของหนุ่มหล่อจากประเทศนครนายก นี่ครับ Forza สามห้าศูนย์ นี่สำหรับใครที่ชอบสีที่อ่าไม่จำเจ แล้วก็เป็นสีที่เรียกว่าเป็นสีพิเศษกันละกัน เพราะว่าน้อยนะน้อยน้อยรุ่นนักที่จะใช้สีน้ำเงินให้กับรถมอเตอร์ไซค์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนี่ฮะ Forza สามห้าศูนย์ ตัวนี้เป็น Gen สองนะเพื่อนนะ เป็น Gen สอง เวอร์ชันโฉมจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง น่าเสียดายที่ปี สองพันยี่สิบสาม จะไม่มีสีนี้แล้ว แต่ถ้าดูจากแสงบางตำแหน่งเขาจะออกทึบๆ เข้มๆ แต่ถ้าแสงส่องสว่างๆ ก็เป็นน้ำเงินแบบน้ำเงินสว่างเลย นี่ครับ อ่า เมื่อแสงส่องก็จะสว่าง แบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นน้ำเงินแบบสว่างนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Forza ของร้าน Touring Edition ของเรา อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินแบบ Dark Blue นะ เราให้ชื่อว่าเป็น Deep Blue Sea เจ้าคันนี้นะครับ เป็นสีที่เราทำขึ้นเอง นี่ ผสมเองทำเองพ่นเองนักเลงพอ นี่ อ้าว กลับมาที่เรื่องรถ สำหรับชุดนี้นะครับ ลูกค้ามีความตั้งใจว่าต้องการ feeling ในการขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับ ก็แน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือช่วงล่าง ช่วงล่าง Forza สามห้าศูนย์ นะครับ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเรื่องของการเซ็ตน้ำมันโช้คหน้า อย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อยนะครับ เซ็ตน้ำมันโช้คหน้านะครับ หรือถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกเวลหนึ่งก็คือการชุดเปลี่ยนชุด kit นะครับ เป็นชุด kit แบบสปริงโช้คหน้าของ Öhlins ตัวนั้นก็จะเป็นที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นตัวที่เราแนะนำมากๆเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าตัว Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยนะแกนโช้คเขาสั้นนะครับ อ่า Big Scooter นี่แกนโช้คเขาแค่นี้เองเพื่อน มันแค่นี้เองเนี่ยนะครับ เหนือกว่าบางโคลนหน่อยเดียว เพราะฉะนั้นช่วงยุบก็จะสั้นไปด้วย พอแกนโช้คสั้น ช่วงยุบสั้น มันก็จะให้มากับ มันมาพร้อมกับความแข็งกระด้างนะ มาพร้อมกับความแข็งกระด้าง ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับรถ Forza ยังไม่เคยขี่รถ Big Scooter อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับความนุ่มนวลนะครับ อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับความนุ่มนวล พยายามหาโอกาสไปลองขับขี่ดูก่อนนะ อ่ะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ลูกค้าขอเป็นชุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็คือ อ่า การเปลี่ยน setup อ่า น้ำมันโช้คนะครับ น้ำมันโช้คของเราเราจะใช้น้ำมันโช้คของ Öhlins แท้ๆ นี่ครับ อ่า ใช้น้ำมันโช้คของ Öhlins แท้ๆเลย แบบนี้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนจากด้านในนะครับ คือมันมองไม่เห็นหรอก เพราะมันอยู่ด้านใน อ่า ใน ใน ในตัวแกนโช้คนะครับ จัดการเปลี่ยนเซตน้ำมันให้ใหม่นะครับ แล้วก็ อ่า ตั้งชุด อ่า ชุดตั้งวาล์วตั้งอะไรให้ใหม่นะครับ แล้วพยายามทำให้ตอบโจทย์การเดินทางและก็การขับขี่รวมไปถึงน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ ว่าชอบ feel soft ชอบ feel อ่า แน่นหนึบแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้นะครับ มีงบประมาณอีกนิดนึงอยากแนะนำให้ใช้เป็นชุด kit ของ Öhlins นะครับเขาจะมีชุดสปริงให้ข้างในตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยนะ รายการถัดมาที่จะช่วย support เรื่องช่วงล่างได้ดีก็คือชุดโช้คหลัง ชุดโช้คหลังคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกจัดเป็นสปริงอ่าชุดโช้คของอ่า Profender นะครับ Profender รุ่นนี้เป็นตัว X X Series X Series จะมาพร้อมกับ Sub Tank นี่ฮะ อ่า มาพร้อม Sub Tank ตัว Sub Tank จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี สวยๆ เนียบๆ แบบนี้เลย นี่ฮะ อ่า ปรับได้ สาม จุดนะครับสำหรับเจ้า Profender คันนี้ อ่า X Series เนี่ย ปรับได้ สาม จุด จุดที่ หนึ่ง แน่นอนที่สุดก็คือเรื่องของการปรับ preload นะครับ การปรับ preload บริเวณนี้นะครับ ในการกดสปริงลงนะครับ จุดที่ สอง ก็คือเรื่องของการปรับ damping หรืออ่า compression ตัวนี้นะครับ compression ปรับได้นะครับ แล้วก็จุดที่ สาม ก็คือการปรับ rebound ทำได้ สาม จุด สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าน้ำหนักตัวเนี่ยประมาณอ่าเจ็ดสิบห้า กิโล ขี่คนเดียว มีปี๊บหนึ่งใบของแต่งไม่เยอะ ปี๊บบนใช้ขนาดความจุ หกสิบห้า ลิตร นี่ฮะ อ่า ขี่คนเดียว ปี๊บหนึ่งใบนะครับ เซ็ตโช้คหน้าเรียบร้อย โช้คหลังที่เราปรับแต่งให้ของลูกค้าคันนี้เนี่ยก็คือนะเราตั้งค่า มองเห็นไหมปึ๊บ อ่า เราตั้งค่าข้างบนไว้ที่เบอร์ เบอร์สี่นะครับ ตัว compression เนี่ยเราปรับให้อยู่ที่เบอร์สี่ ส่วนตัว rebound rebound เราปรับให้อยู่ที่เบอร์สิบนะครับ อ่า ลูกค้าไปลองทดลองขี่มาแล้ว รู้สึก happy มากกับ feeling นี้นะครับ แล้วก็เรากดสปริง อ่า ตัว ตัว preload ครับ เรากดลงมาอีกประมาณ สาม มิลนะครับ จากเดิมค่าโรงงานที่โรงงานให้มา เรากดลงอีก หมุนคลายน็อตตัวนี้ครับ คลายน็อตตัวหนอนตัวนี้ ซึ่งเขาจะให้ชุด ชุดคลายน็อตตัวหนอนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการหมุน หมุนตัวสปริงลงไปนะครับ เพื่อให้มันกดลงไปอีกนะครับ ลงไปอีกประมาณ สาม มิล ลูกค้า happy มากกับ feeling นี้ อ่ะ ไปลองปรับกันดูสำหรับคลิปใครที่ต้องการสอบถามเรื่องวิธีการปรับแต่งโช้คหลัง Profender ว่าปรับยังไงให้มันเข้ากับ feeling ความนุ่มนวลของตัวเองนะครับ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เท่ากัน น้ำหนักตัวไม่เท่ากัน น้ำหนักบรรทุกไม่เท่ากัน สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับผมมีคลิป นะครับทำการปรับรีทำการปรับโช้คให้เรียบร้อยเดี๋ยวสามารถส่งให้ได้นะครับบอกอย่างละเอียดเลยวิธีการทำแล้วก็วิธีการสังเกต อ่ะแล้วก็มาที่พระเอกของงานก็คือชุดปี๊บหลังความจุ หกสิบห้า ลิตรเป็นของ Panther ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยแบบนี้ เอาไปแบบจุๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเรื่องความจุนะครับใช้งานได้จริงใส่ของได้เยอะ นะครับติดตั้งอยู่บน rack ท้ายอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี งานของตัว GTR อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้ครับ สวยๆอ่าตัว GTR เนี่ยนะครับในกรณีที่เพื่อนต้องการที่จะ ติดตั้งชุด rack ข้างปี๊บข้างเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยนะครับทางร้านเราจะมีชุด kit ที่เป็นชุดปี๊บข้าง rack ข้างตรงรุ่น ไซส์ร่วมกันกับ GTR ตัวนี้ได้เลยแข็งแรงรับน้ำหนักได้สามสิบ ยี่สิบ สามสิบโลสบายๆเลย ปี๊บบนหกสิบห้าลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบครับ อ่าสองใบยังไงมาดูนิดนึงกล้องกล้องกล้องพี่กล้อง นะครับนี่ฮะแป๊บหนึ่งฟึบเปิดฝาครับ อ่ากุญแจจะให้มาสองดอกนะครับให้มาสองดอกใช้แค่ดอกเดียวนะ ปึ๊บ ตำแหน่งล็อกกดล็อกครับนะครับแล้วก็กดสลัก safety บริเวณนี้ นะครับแล้วก็ดึงสลักขึ้น ปิดฝาลงหน่อยครับเพื่อที่จะเอาปลดสลัก ให้มันพ้นจากตัวเกี่ยว ดึงสลักขึ้นเพื่อเปิดฝา อ่า ตัวปี๊บนะครับจะให้สายรั้งมาสองข้างนะครับที่ตัว body ที่ตัว body และตัวฝาเนี่ยจะให้ inner มาด้วยแบบนี้เลยตัว inner จะให้ชุด อ่า pocket ไว้ใส่ของกระจุกกระจิกมานะครับและตัว inner เนี่ยสามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะครับทั้งตัว body และก็ที่ตัวฝาเลย นะครับขอบยางทำมาให้อย่างหนา นะครับเพื่อเอาไว้กันน้ำที่ตัว body ก็จะมีอ่าขอบ นะครับมีขอบเก็บงานเรียบร้อยตัวขอบตัวนี้ช่วยกันน้ำได้อย่างดีเลย หมวกสองใบแบบเต็มเต็มเต็มใบนะวางแบบนี้เลยปกติปกติแบบนี้เลย นี่ปึ๊บ แบบนี้ครับอ่าเดี๋ยว เราเอาหมวกเก็บก่อนเพราะ เดี๋ยวเราจะแถมหมวกให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งปึ๊บ สองใบ ปึ๊บ อ่าสายรัดกันกระแทกให้มาแบบนี้ใช้งานได้กรณีที่เราต้องการถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ ไขกุญแจครับกดล็อก กดสลัก safety ตรงนี้ เก็บสลักครับ แล้วก็ดึงตัวปี๊บถอยหลังตรงๆนะครับ จับให้มั่นคงครับปึ๊บแบบนี้เลยนี่ เอานี้เลยนะครับ ตัวถาดของ Panther วางอยู่บนชุดล็อก แล้วก็ติดตั้งอยู่บนแผ่น plate อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หนาๆสวยๆของ GTR ตัวนี้ฮะ นี่ นะครับ สำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อไปติดตั้งกันเองนี่คือวิธีการติดตั้งครับ แบบนี้เลยไม่ต้องใช้เหล็กปีกนกนะหรือใครจะใช้เหล็กปีกนก ก็ก็สามารถใช้ได้แต่มันจะดูไม่สวยงามนะสำหรับผมผมมองว่าไม่สวยงามนี่ ตรงรุ่นแบบนี้เลยอ่ะเวลาใส่นะครับ ก็เอาตัวปี๊บ นะครับใส่ให้มันตรงร่อง หมุดทั้งสี่ ให้เข้าล็อกพร้อมกัน นะครับ เข้ามาพี่ก้อง
ยังครับ
เข้าไหม
ยกขึ้นนิดนึงนะครับ
ฮะ
ยกขึ้นแล้วตบ อืม
อ่า
เข้าแล้วครับ
อ่าโอเค ปึ๊บ เกี่ยวครับ เชฟ แล้วก็ปลด สำคัญคือจุดตำแหน่งนี้ต้องล็อกตลอดเวลาเวลาที่เราใส่ตัวปี๊บเข้ากับตัวล็อก โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับไม่มีตัวปี๊บปอกพิง นะครับ แหลกท้ายถาดล็อกปี๊บ โช้คหลัง Profender แล้วก็การเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าของ Öhlins นะครับโดยไม่ต้องใช้ชุด kit นะครับผมเซ็ตนี้ทั้งเซ็ตเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ